พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปทรงเยี่ยมพระอาการประชวร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมพระราชทานแจกันดอกไม้ พระราชทานพร และถวายพระพรให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ และทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ววัน ด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปประทับรักษาพระอาการประชวร ณ โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2564 ในโอกาสนี้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เจ้าหน้าที่ข้าราชการในพระองค์ กองราชเลขานุการในพระองค์ เชิญแจกันดอกไม้พระราชทานไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ด้วยพร้อมกับเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใย พระราชทานพร และกำลังพระราชหฤทัย ให้ทรงพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ และทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ววัน ไปกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทด้วย